คุณผู้ชมคะ วันนี้มองมุมใหม่ไฟโฟกัส เรามาติดตามการจัดการเรียนการสอนรูปแบบ Active Learning ด้วยกระบวนการคิดขั้นสูง จี แพ เอส Five Step ซึ่งเป็นการเรียนรู้เชิงรุกสำหรับเยาวชนผู้นำการเปลี่ยนแปลง และตอนนี้เราก็มาอยู่ที่โรงเรียนบ้านศรีเชียงใหม่ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองคายเขตหนึ่ง เราไปดูกันค่ะ
สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองคายเขตหนึ่งเห็นความสำคัญในการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning ได้นำนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ และก็สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน มาส่งเสริมให้ทุกโรงเรียนจัดกิจกรรมการเรียนการสอนการเรียนรู้แบบ Active Learning ด้วยมุ่งหวังให้นักเรียนหรือผู้เรียนเกิดการเรียนรู้อย่างเป็นขั้นเป็นตอน และที่สำคัญนั้นก็คือในเรื่องของการนำองค์ความรู้ประยุกต์และเชื่อมโยงไปสู่การใช้ชีวิตประจำวันของลูกๆนักเรียนของพวกเราครับ
เนื่องจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีนโยบายที่จะปรับวิธีเรียนเปลี่ยนวิธีสอนจากการเรียนในห้องเรียนมาสู่การมีส่วนร่วมของนักเรียน ในรูปแบบของการจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning นักเรียนทุกคนมีส่วนร่วมในกิจกรรม และสามารถที่จะนำกระบวนการเหล่านั้นมาใช้ให้เกิดประโยชน์ในชีวิตประจำวันได้ ซึ่งการจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning นั้น มุ่งเน้นที่จะโฟกัสให้นักเรียนเป็นศูนย์กลางในการจัดการเรียนรู้ นักเรียนทุกคนระดมความคิดมีรูปแบบของการจัดการเรียนการสอนที่หลากหลาย เช่น การจัดการเรียนการสอนที่เป็นโครงงาน บทบาทสมมุติ หรือสถานการณ์จำลอง คุณครูเพียงแต่เป็นผู้ส่งเสริมและอำนวยความสะดวกในการจัดการเรียนรู้ นอกนั้นก็จะเป็นบทบาทของนักเรียนซะส่วนใหญ่ ถือว่าเป็นกิจกรรมการเรียนการสอนรูปแบบใหม่ที่ส่งเสริมพัฒนาการในทุกด้านของนักเรียนก่อให้เกิดคุณภาพในการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนให้สูงขึ้น
วันนี้นะคะคุณครูสอนวิชาภาษาอังกฤษแบบ Active Learning ด้วยระบบ จี แพ เอส ไฟว์ Step ค่ะสำหรับในวันนี้นะคะ นักเรียนอยากทำอาหารซึ่งครูก็ได้ให้นักเรียนช่วยกันคิดว่าอยากจะเรียนอะไรทำอะไร นักเรียนก็บอกว่าอยากทำแซนด์วิชซึ่งนักเรียนได้เตรียมสิ่งของมาเอง แล้วก็search หาวิธีการทำเพื่อที่จะมาเป็น Amazing Sandwich ของเขาอะค่ะโดยที่ครูก็จะแนะนำเป็นบางส่วนนะคะ
ค่ะ
ซึ่งเขาก็จะไปสืบค้นจากแหล่งข้อมูลจาก
อืม
YouTube บ้าง TikTok บ้างนะคะ แล้วก็ฝึกทำแล้วก็มานำเสนอ
ค่ะ อืม
จากนั้นก็จะให้เพื่อนๆได้ช่วยกันประเมินว่าสิ่งที่ทำออกมาเป็นอย่างไรแล้วเรา
ค่ะ ของเขาอร่อยหรือเปล่าค่ะอ๋อค่ะ
ใช่อร่อยไหม แล้วก็เราก็จะเสริมคำศัพท์ว่าอร่อยอ่ะพูดว่าอย่างไรบ้างอะไรให้เขาได้ประสบการณ์ตรงจากสิ่งที่เขาทำนะคะ
อ๋อค่ะ อ๋อ ก็เสริมภาษาอังกฤษเข้าไปด้วย
ค่ะ
นี่หนูทำอะไรกันคะ
ทำแซนด์วิชค่ะ
ค่ะ ทำยังไงคะ
ก็เริ่มจากไป search หาในเว็บออนไลน์ค่ะว่าจะทำยังไงให้มันอร่อยให้มันน่ากินดูค่ะแล้วก็มาลองปรึกษากับเพื่อนค่ะ
อืม เออ ๆค่ะ
แล้วก็ คุยกับเพื่อนคุยกันว่าจะใครจะเอาอะไรมาบ้างค่ะ ส่วนประกอบของแซนด์วิชก็จะมีมีขนมปัง มีผัก
ค่ะ
แล้วก็มีพวกแฮม พวกโบโลน่า ไข่ แล้วก็ชีสค่ะ
ค่ะ แล้วพอเพื่อนมาชิมแล้วเพื่อนว่าไงคะ
เพื่อนบอกว่าอร่อยค่ะ
อร่อยจริงเหรอคะ
ค่ะ
ลูกกลับไปบ้านแล้วเป็นไงบ้างคะ
อ๋อลูกเกิดกระบวนการเรียนรู้คิดเองทำเองนะครับ
ค่ะ
เกิดไอเดียต่างๆ สังเกตง่ายๆ เวลาเราสั่งอะไรให้เขาทำนี่นะครับ
ค่ะ
เขาจะมีการโต้ตอบหรือว่าใช้เหตุใช้ผล ก็จะถามว่าทำอย่างนี้ถูกไหมเป็นการพูดคุยโดยใช้เหตุใช้ผล
ค่ะ อืม
ผมคิดว่าโอ้นี่เหลือคือการเรียนแบบ active learning นะครับเพิ่งเพิ่งเริ่มเข้าใจครับผมเป็นสิ่งที่ดีเด็กๆ
อ๋อเหรอคะ ค่ะ
ได้อะไรเยอะแยะ แล้วก็ผู้ปกครองก็จะมาเรียกเปลี่ยนเรียนรู้ด้วยนะครับเป็นโปรแกรมที่ดีมากครับผม
ค่ะ ค่ะ
การเรียนแบบ Active Learning เนี่ยทำให้ลูกกล้าที่จะแสดงออกในการเสนอแนวความคิดใหม่ๆให้กับแม่แล้วก็จะบอกว่าแม่ต้องทำอย่างนู้นนะต้องทำอย่างนี้เพราะคุณครูบอกว่าคิดอะไรให้คิดออกมาให้ดังๆตัวดิฉันเองซึ่งเป็นคนยุคเก่าดีใจว่าลูกกล้าที่จะแสดงออกทั้งๆที่ลูกเป็นคนขี้อายแต่กระบวนการจัดการเรียนรูปแบบ Active Learning ทำให้ลูกกล้าแสดงออกแก้ปัญหาชีวิตประจำวันได้ดิฉันเองมองว่ามันเหมาะสมกับความเป็นไปของเด็กยุคใหม่ดีแล้วที่เด็กได้กระทำด้วยตัวเองคิดด้วยตัวเองมีความคิดสร้างสรรค์หลายรูปแบบจึงเลยให้เกิดความรู้สึกว่าแนวทางในการจัดการศึกษาแบบนี้สามารถที่จะนำพาเด็กในการใช้ชีวิตในปัจจุบันและอนาคตได้